ได้ไหมเอออุ้ยโอ้คือเมาซะเนาะเบาคือๆเนาะอืม
อ่า
คือคือซะ
บ่ มี
อ้าวบ่แม่บ่อืมเอาเด้ไปหยังอ่ะเดไป อันนี้เขาเรียกว่าเดนะเนี่ย
สี่สิบ
ครับผม
ค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันมื้อนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดตอนแลงเนาะค่ะแม่ครูก็ไปหยิบไปจับลอตเตอรี่เรียบร้อยนะคะ
สิบเอ็ด ครับผม
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยถูกเรียบร้อยสิบเก้าเนาะค่ะ
นอนรอเอาเงินเลยครับวัน
โอ้ยสิบเก้า
ตอนแม่ครูไปหยิบลอตเตอรี่ก็ออกเก้าเจ็ดค่ะ
อืมแม่นบ่
ตอนที่แม่ครูออกไปหยิบลอตเตอรี่
อืม
นี่ได้ยายนี่สี่เก้าแล้วปู่บอกกัน
ติ
อัน
ผู้เพิ่น
อยู่บนต้นมะขาม
เออ
ออกสี่เก้าค่ะ
ติ
ค่ะ
เอาสี่เก้าตอนใดอีก
รอบบ่าย
ตอนคำแรกของปู่ที่มาเลยดิ
เนี่ย
ประมาณบ่าย
สี่เก้า
รอบ่าย
เพราะว่าเพิ่นเนี่ยๆเอาบัดเนี้ยยิ้มเอาให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ครับผมอ่า
อ้อยต้อยอยู่ค่ะ
ครับที่แม่ครู่
หมดแล้วว่าซั้นบ่มีขายว่าซั้น
โอ้เนี่ยที่แม่ครู่ไปหยิบมาเนี่ยเนาะครับเนาะ
แม่นบ่มีขายเพิ่นว่าเป็นเลขดังว่าซั้นลอตเตอรี่
ครับอ๋อ
ออกบักใบเก้าเจ็ด
ค่ะเก้าเจ็ดแล้วปู่ก็บอกว่ากันตายก็คือเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะค่ะแม่ครูก็ไปหยิบคือกันมีหนึ่งเก้ามีเก้าศูนย์เด้อค่ะเด้อมีหนึ่งเก้า
เค็งเค็งเลย
ครับพี่น้อง
กับเก้าศูนย์มีแต่เลขตัวเดียวเลยค่ะหยิบหลายๆอยู่นี่ก็ได้
ครับ ที่แม่ครู่ไปหยิบไปหาไว้ปูให้ไปหยิบก็คือเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเด้อครับเด้อ
อันนี้หนึ่งเก้าเพิ่นสิว่าบ่บอกเพิ่น เออ นี่ล่ะค่ะ เอามาให้ FC เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
สำหรับไปหยิบมื้อนี้นี่ล่ะเอานี่ล่ะกับตัวนี้ เพราะว่าตัวสำรองปู่ว่าคันเก้าเจ็ดมันบ่ได้
ครับ
หาน้ำมันเก้าเจ็ดหมดก็เหลือน้ำมันเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ
ครับผม
กับเก้าศูนย์เนาะค่ะ
ครับเก้า
ที่ถิ้มบ่ได้ต้นมะขามเก้าศูนย์
เก้าศูนย์นี่ก็ถิ่มบ่ได้แล้วครับ
จ้าก็เลยซื้อไว้ ส่วนเลขรถน้องหญิงมื้อนี้ปู่ว่าถอยออก ถอยออกถอยออก
อ่าครับผม
สี่สองเนาะค่ะสี่สองบ่ทันออก
อืม
ไปออกสามสองเนาะค่ะแม่ครูไป <laughs> กดผิด
อืม
เอาเงินมาแต่ไสว่าซั่นสามสองนั่นแหม
อืม
จนเงิดเอ้า แสดงว่าปู่นั่นล่ะกดให้
ครับผม
ปึกหลายก็แล้วก็สิว่าสิยังว่าไปถอยรถให้มันออก
ถอยออก
ถอยออกถอยอีนางนัชชาก็บ่รู้จักล่ะว่าสิถอยแบบนี้เนาะก็ไปถอยสี่สองเนาะค่ะ
ถอยลง ไปถอยว่าเป็นก็เลยเขียนตรงๆไว้
แต่ว่าเมื่อเพิ่นไปซูนใส่สามสองเอ้าสามสองมันมาแต่ไสว่าซั่นว่า ได้สามร้อยเนาะเนาะ
สามร้อยหน่อย
อ่าครับผม
นี่ล่ะห้าสิโชคเนาะค่ะอันถูกแบบบ่ได้ตั้งใจ
ครับผม
อันตั้งใจคือสิบเก้าค่ะได้น้อยๆหนึ่ง <laughs> หนึ่งเก้าก็ออกเนาะออกสองรอบติบัด
ค่ะ เมื่อกี้ก็ออก
อื
สิบเก้า
มจั่งซั้นแหล้ว
กับเจ็ดสองศูนย์เลขมาแดง ปู่แม่บอกหนูเมื่อคืนนี่เด้ว่าปู่บอกว่าให้ซื้อขัดรถคันแดง
โอ้ อืม เอาบัดนี้รถคันขาวเด้อบัดนี้หนึ่งหกแปดสี่
ครับ
เหลือหนึ่งหกแปดสี่เนาะค่ะกำลังสิออกเร็วๆนี้ค่ะ
ครับผม
เพราะว่ามันสิบ่ทัน เออสำหรับอันมื้อวานนี่เนาะค่ะแม่ครูเว้าผิดเนาะค่ะเว้าผิดก็ตามมันเถาะเว้าผิดว่าแต่เลขมันถูกเนาะค่ะ
อ่า
<laughs> บ่ได้เว้าผิดแล้ว ว่าวันที่หนึ่งวันที่สิบหกเนาะค่ะ
คันจริงจังหลายก็บ่ได้หัวนะครับเนาะอ่า
เออค่ะ
ให้มียิ้มไปนำ
อย่าจริงจังกับชีวิตหลายเนาะค่ะ
ครับ ครับผมอืม
เออได้เว้าได้เว้าหัวเว้านัวหัวม่วนคือปู่เว้านั่นล่ะ
ครับผม
เว้าผิดก็ตามเราเว้าผิดว่าแต่เราซื้อเลขถูก
ครับขอแต่ให้เลขมันถูกนะ
เออบ่เป็นหยังนะคะอันผิดก็เว้าก็ผิดไปแต่ว่าอันถูกก็คือเก่า
ครับผม ครับ
จั่งใดก็ถูกเนาะค่ะเพราะแม่ครูไปหยิบไปจับไว้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะค่ะก็อธิษฐานแล้วล่ะค่ะ จั่งออกไปจุดธูปก็บ่คิดบ่คาดบ่ฝันว่าเลขสิมีเก้าเจ็ดเนาะค่ะเก้าเจ็ดแล้วก็มีเลขสี่พร้อมแต่เลขสี่มันปลิวออกไปนะคะ
ครับ ครับผม
ก็เหลือแต่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดที่ตัวแม่ครูที่ขอปู่
มื้อนี้ FC ก็ได้โชคได้มาน้ำปูหลายครับคือจัง641สัตว์ก็ได้น้ำลายครับเอาตรงๆครับผมสามตัว
ค่ะ ค่ะ โอ้ได้หลาย อันผู้เพิ่นมาเฮ็ดต้นเงินมื้อนี้ก็บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ได้เพิ่นได้
ครับผม
อั่น
ได้ครับ
ได้หมดมื้อว่าซั้นเทิงผัวเทิงเมียเนาะ
ได้มื้อนี้ก็ได้ค่าหอปูแหละครับ
เออ
เออ
เออเลาเลาจดเอาเลยแม่นว่าหนึ่งเก้ากับ
ครับ ถือถืออยู่นี่เลยครับถือเออครับสูตรที่แรกครับ
แม่นบ่ โอ้
อ่า
ย ได้ได้ได้เลย
เฮง เฮงก่อนลงหอค่ะ
เฮงก่อนลงหอเลยครับ
โอ้ตอนตอนบ่ทันลงหอตอนนั้นเพิ่นก็ได้อีก
ครับตอนท่านลงหอครับได้เลยครับ
แล้วบัดนี้ตอนเพิ่นสิกลับปู่บอกเก้าเจ็ดกับหนึ่งเก้า
ครับ ฟังคลิปมานำทางตอนนี้ก็ได้กดเลยครับ ก็เลยได้ครับ
โอ้ นั่นล่ะ คือเพิ่นติดตามเนาะค่ะเพิ่นติดตาม
ครับผม
เพิ่นก็เลยได้ห่าลางเที่ยมาทวนถามพวกนี้ห่าลางเที่ยก็ลืมเดะ
ครับผม
มันมันหลายช็อตเนาะผู้ลางคนก็ว่าแม่ครูคือบ่บอกแหน่น้อถูกเลขสามตัวว่าซั้นมันบอกบ่ทันดอกค่ะเพราะว่าเราก็บ่ได้ถ่ายทอดตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นช่วงเนาะค่ะ
เออ ครับผม ครับ
ปกติมื้อละเที่ยบัดนี้แขกมาห่าลางเที่ยก็ได้จังหวะแล้วแต่จังหวะเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
มันก็ได้ได้อัดคลิปจั่งซี้นะคะก็อยากให้
ครับ
FC ได้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะเอาบัดนี้นิมนต์ปู่ค่ะ
ครับผม
ครับ
สาธุปู่ปู่ปู่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าสิ่ง
เอองามมือเนาะตะวันเข้าลงพูนน่ะ บักเสืออือมือจกทงถือไปซื้อตัวใดว่าสั่นว่า อืมกำลังคือพ่อพุ่มครูเนาะอืมอ่านิมนต์ปู่ตาปู่คือปะขาวปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าคือเจ้าทั้งเจ้าบ่าวเจ้าช่องสักการะบูชาคือไพรคือว่า
ครับ
ทุกพระองค์วันนี้วันที่หนึ่งหนึ่งอืมวันที่หนึ่งหนึ่งงามมือแรง
ครับผม
งามมือแรงแกงเฮ็ดกินกระเทกเนาะลืมเนาะอืม
ครับปู่
แต่ว่าไปรอเบิ่งตลาดตะเลยบ่มีหยังอืม
บ่มีหยังบ่ปู่
บ่มีหยัง
แม่ค้าบ่กล้าลงทุนเด้ปู่ย้าน
บ่แม่นแนวอื่นบ่มีแนวมักอืม
โอ้บ่มีแนวมัก
เรียกว่าบ่มีหยัง
โอ้ครับ
ของขายเขาก็เต็มอยู่ละยืมบ่มีแนวมัก
โอ้แนวใดน้อปู่มักนี่
มักอันเดียวยืม
อันใดปู่
มักอันเดียว
โอ้ครับผม
ก็
มักแนวกอกโอ้ครับ
คือคือดีกรี
อ่าจัดให้ครับนี่ปู่เดี๋ยวเสี่ยเอกจัดให้
คือคือดีกรีอืม
ครับผม
ท่านแรงบ่เนาะคือคือดีกรีอืมเนาะอืมเออเนี่ยมันกินง่ายเลย
เอามันทันแรงปู่
เติมเงินบ่ทัน
เออกินแล้วบ่ได้ล้างถ้วยไหมคือหมู
ครับปู่
อืมกอกบาทเดียวเนาะ
ครับ
แก้วเดียวมายืม
แก้วเดียวเลย
จบข่าวเลยยืมกอกบาทเดียวเลย
ก็ปลาเดียว
เขาเลยเขียนแต่สี่สิบไว้เขาลงไปเขียนหกสิบเนาะ
ครับปู่
สี่สิบดีกรีทำไมไม่เขียนหกสิบดีกรีไว้บ้างนะอืมเนาะหาตั้งเชือขวดไงกันนะคือเขียนว่าหกสิบดีกรีเรื่องมายืมเนาะ
ครับปู่
เออมันเขียนแค่สี่สิบสี่สิบแล้วมันก็ได้ขาเดียวแล้วอืม
อืม
เออข้าอยากได้สองขาก็เขียนหกสิบขึ้นน้ำแล้ว
ต้องเขียนหกสิบเนาะปู่เนาะ
อืม
หกสิบขึ้นนำ
อืมมันจะถือจวดมันจะถือจาดเนาะอืมมาเปิดจังค่ะอ้าวอันนี้เว้าเรื่องเมาบ่ได้เว้าเรื่องเรื่องนะอืม
ครับปู่
เออตื่นขึ้นมาเนี่ยามมื้อเช้าอืมบ่ทันหุงข้าวเป่าไฟกินแล้วอืมสูอืมเรื่องมันคือออกก่อนเด้อว่าซั่นเด้อแล้วบ่เฮ็ดอีหยังเลยอืม
ครับผม
สนใจแต่อย่างเดียวอืมข้าวก็บ่นึ่งหน้าก็บ่ล้างอีกต่างหากเด้อ
ครับปู่
อืมมันคือข้านคักแน่เนาะอืมอาตอนแรกบักเสือเอิงอืมตะวันทำโรงเอามาจะโกงเงยควงเออ ผู้ใดบ่ฮู้ผู้ใดอืมว่าจะกูฮู้ผู้เดียวอืมมื้อนี้กูจะสอนเพียวเพียวได้ไหมเอ่ยผู้นี้โอ้คือเมาซะเนาะเว้าซื่อๆเนาะอืม
อ่า
เฮ็ดคือซะเด้ออ้าวบ่แม่บ่อืมเอาเด้ไปหยังอ่ะ
บ่มี
เดไป อันนี้เขาเรียกว่าเดนะเนี่ย
สี่สิบ
ครับผม
เออว่าท่านมือเออพอเว้าไปสักก่อนอืมจักละห้าคือขันรายการอีกละอืม
จ้าปู่ จ้าปู่
ก็ถือว่าคือขันรายการดูค่ะอือพอกำเราเขาได้เขาเคิมอันนี้การผู้ใด
จานลูกจะปูพร้อมโปรยท่านจะปู
เอออ่ะของอีนางกองก่อนอ่ะเออเอาโปรทอกโปรท่านเอาไปแกะเนาะอืมอ่าหายมือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขาภาระเจริญเจริญเฮงเฮงแล้วก็รวยรวยอีนางกองก่อนถามว่ามือแรงคือได้บ่พออืมได้ค่ะคือถืออืมพ่อตัวไหนพออืมแต่วันคำรุ่งนั่นแหละพอว่าค่ะอืมสิบหกนาฬิกาก็ผ่านไป
จ้า
ใช่ไหม
จ้าปู
สิบเจ็ดนาฬิกากำลังจะเข้ามา
ครับปู
อืม
นี่
เอาสิบแปดบ่เอาสิบแปดบ่
สิบแปดป่ะปู
อืม เอาสิบแปดไหมอืม
จ้าปู
เอาครับ
เออ เอาก็เอาทำไมผู้ใดถือดาเราอยู่
ครับปู
เอาสิบแปดเนาะอืมคือแปดนาฬิกาอืมให้ลูกร้านได้โชคได้ราบได้โชคได้มาเออมือคือรถของอีนางราชาขาได้ไปเนาะเออ
ครับ
ไปโจกฉลากได้อยืมรู้จักว่าพอไปโจกฉลากเขาให้ตัวไหนมา
ตัวใดครับ
ให้เก้าศูนย์มายืม
ให้เก้าศูนย์
อืมเขาว่าขั้นแง่กึ่งมาเอาเลยรางวัลที่หนึ่งว่าจ้ะพ่อกลับไปยืมจับเก้าศูนย์เนาะ
ครับปู
ไปหยิบจับเก้าศูนย์แถมมาอีกมายืม
แถมอีกครับปู
แถมชิบเก่ามาอีกมายืม
แถมสิบเก้า
บ่ได้ตั้งใจเอาแต่ว่ามันได้เนาะยืมเนาะ
ครับปู
อืม ได้คือนะยืมอืม แล้วก็ได้ก้าวเก็บมาด้วยเนาะ
ได้เก้าเกียรติมานำ
อืม เออถือว่าถือได้โชคได้ราบได้โชคได้หมันอยู่เนาะเอาลูกหลานทุกผู้ทุกคน เออ คุณนำบอกอชาราสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเอง เออ เพื่อผลภูมิภายภาคหน้าได้ฮึกได้สร้างเนาะลูกเนาะ
ครับปู
เออสำหรับชาวเวสสุวรรณกระเชิดกระถึงได้ อืมแต่ว่าเหลือแต่ฐาน เออคือได้ฉลองในวันที่เก้าเนาะ
ครับปู
พอยอชวนข่าวกูเวนเอออีนั่งหลับไปจุดถูกแล้วจุดถูกได้เจ็ดกับเก้าแล้วก็มีขี่ปิวหนีเหมือนมีปีกบินอืมป่านไม่ปีกบินพูดได้ยืม
ครับปู
เออ แล้วเหลือจะเหลือเก็บกับเด็กเก่ามีความหมายว่าพอขั้นว่ามีเสือไปเผาถึงว่าค่ะก็ไม่ฐานะจังๆคือเรื่องอะไรเบิ่งดูค่ะ
ความหมายอันอยู่กับตัวยั่งคือตัวปิวปู
อากาโตยังจะคือมันตายมาอืม
ตาย
เออคือว่ามันตายเหมือนกันแล้วตัวสูนั่งจะยืนครึ่งเรื่องหรือว่าเห็นเก็บกับเก่าอืม
ตายตัวบ่ปู
ครับปู
เออเก็บกับเก่ามาเก่ากับเก็บตัว
ครับ
อืม ไปยึดไปจับมาแล้วถามว่าถือว่าถืออยู่ได้อยู่
สาธุปู่
ได้อยู่นะอืม
ครับผม
อ้าวผู้ใดบ่ท่านไปยึดไปจับไปยึดไปจับไปเด้อน้ำมันไก่สิเหมือนแล้วเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
แม่งบ่เหมือนกับแพงเด้อลูกเด้อ
แม่นบ่เบิดกับแพง
เพราะว่าน้ำมันคือน้ำท่วมหลายอืม
ครับปู่
อืมบ่มึงมองไปเอาน้ำท่วมรถ
ครับปู่
อืมเพราะฉะนั้นเขากักตุนไว้
ครับ
กักไปกักมาเด้อเอ้ยแห้งกักแห้งขายดีไหม
แฮ่งกักแฮ่งขายดี
อืมมันเป็นจังสันเนาะโลกมนุษย์เนาะ
ครับปู่
กักไว้เท่าไหร่แห้งอยากได้หรือคนย่านเจ้าของบ่มีน้ำมันเจอไปคือไว้เมื่อเลยแต่ว่าแพงถามว่ามือถือออกมือขายบ่ไม่มีไม่มีนะลูกนะ
ครับปู่
น้ำมันมืดขาดตลาด อืมบาทนี่มีน้ำมันสำรองนะ
ครับ
น้ำมันสำรองคือน้ำมันเก่าหนึ่งอืมน้ำมันเก่าหนึ่งอืม
น้ำมันสำรองคือน้ำมันเก้าหนึ่ง
อืมมือแค่นี้วันที่สิบหกน่ะ
ครับปู่
เออมือสำรองให้แค่นี้ล่ะอืม
จ้าปู่
แต่ว่าขั้นมันขาดทั้งสองตัวคือจังไรกับบ่ขาด เขามีสำรองอยู่แล้ว อืมได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
ครับปู่
เขาโกงเอาราคาคือคือน้ำมันน่ะ
ครับ
จ้า
ทางใดมันได้อยู่แล้ว อืม
ทางใดได้อยู่แล้วบ่ปู่
บ่เป็นหยังได้อยู่แล้วเด้อลูกเด้อ
ครับผม
ใจเย็นอืมเดี๋ยววันที่สิบห้าสิบหกคุณละอืมเดี๋ยวก็ได้ตัวดื้อถามว่า มือนั่นคือต้นเงินไปคือได้ยอดเท่าไหร่พอ เอาตามยอดเด้อ
เอาเอาตามยอดมันบ่ปู่
เออตามยอดนั่นละ
ครับ
จำคือนี่คือจะแล้วหน้าเบิ่งว่ามันคือได้ตรงตามเป่าบ่เนาะ
ครับปู่
ถามว่าปู่ตาว่าไปเพิ่มให้ถึงบ่บ่ไปเพิ่มให้เอาตามเท่านั้นน่ะแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
อืมมันจังถือได้ เออ ผู้ใดมีขอสงสัยอีหยังว่ามา
อืมค่ะ
หืม
FC จ้ะปู่
อันนี้เอฟซีของใครหืมชื่อติชัยอืม
ค่ะปู
นามสกุลขันขาวบ่
ค่ะปู
ใครรู้มันบ่ดังเนาะขัดจูเด้อขันได้ขาว
ค่ะคัดมามีคู่มือจ้ะปู
ปกติขันดำเลย เออขี้ข้านขัดอีพอเห็นมันดำรู้ว่าค่ะเอาใหายมือโฉกมือรักมือโฉกมือหมานแล้วลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาแห้งๆแล้วก็รวยรวยๆอืม
สาธุครับ
อันนี้แตงโมลูกโตเบอร์อืม
ค่ะปู
สะสมสั่งบุญไปเรื่อยๆที่พอฮะ
จ้าปู
ใหายมือโฉกมือรักมือโฉกมือหมานแล้วตอนแรกแล้วยืมเด้อแล้วแตงโมเด้ออืม
ครับปู่
จ้าปู
ให้ใจน้ำกันเด้อยืมเด้อ
ครับปู่
เด้อแตงโมเด้อแต่ว่าพยายามคือตัวเดียวกันนะเด้อคันบ่คือตัวเดียวว่าได้คือกันเนาะอืม
ครับปู่
มัน
เอาใช่
จ้า จ้าปู FC ลูกกับเสี่ยเอกจ้า
อันนี้เอฟคือเออฝากร่วมบุญมา ทางอื่นนางกองกอดกับปักเสืออื่นอ่ะขอหามือโขกมือรับมือโขกมือไม้ชูผูทุกคนรำรำด้วยๆถูกหวยทุกคนหึงหึงนะลูกนะอืมหึงแล้วก็รวยพออืมหมดยัง
ยังจะปูแลกเงิน
โอ้ยมามามาพอถือเลขหายมือท่อนดูนะ
มีท่อนมีท่อน
แรงขามไปแรงไปเลย
จ้า
รอบเท่าแรงไป
เรียนแล้วจ้ะปูนี่จ้ะปูพอดีเพิ่น
แรงได้สิบเก้ารอบบ่
จ้าได้สิบเก้ารอบจ้ะปู
อืมอ้าวน่ะเห็นบ่อันนี้นายขนมอืมอ่าขอให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้อายุวันนะสุขาภาระเจริญเจริญหึงหึงรวยๆนะลูกนะอืมถามว่ามือเรื่องอะไรบ่พอ บอกตัวเดียวก็พอ บอกตัวเดียวได้ไหมพ่อเนี่ยหืมเดี๋ยวผมเอาเต็มที่เลยอืมผมไม่หวั่นว่าค่ะตัวเดียวนะพ่อ ก็ไปเอาทำไมตัวเดียวชิบทีก็ไปเอาทำไมชิบที
สี่
อืมก็ได้สิบทีเนาะ
ครับปู
อยากได้ตัวเดียวว่าแม่งหืมก็ได้แค่สิบทีแล้วลูกเด้อ
สิบสี่
อืมนั่นล่ะ ตามคือพอเบานั่นล่ะอืมเลิกรถคันขาวคือไปคือมาแล้วก็คือมาแล้วก็คือไปเนาะ
ครับปู
เออ คันขาวขาวๆเลขเท่าไหร่นะลืมนะ
ขั้นของน้องนชาติบ่ครับ
ไม่
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปดสี่
หนึ่งหกแปดสี่ครับปู
เออ มันมือคือคือบ่ลืม
มีจ้ะปู
ครับ
เออขั้นมือกะคือรถอืม
ครับปู
บ่มือไผยาเด้อบ่มือไผเถียงพออืม
ครับ
ได้แค่นั้นล่ะบ่ได้หวงได้หลายเด้อลูกเด้ออาหารสำหรับมื้อแรงนะ
ครับปู
จ้า
อ้าวหมดแล้วใช่ไหม
ครับ
มีอะไรสงสัยไหมอืม
ยังจะปูคันว่าเสียเอกปู
เออ ขันมาขันมาเออก็เออเออมาลืมเออก็เออเออมาบักเขือเออเออขันเนาะว่าขันเนาะอืม
ครับ
โอ้ยพอประมาณขันแนวนั้นขันแนวนี้เออเปิดก็ได้วะพอขันได้สิทุ่มตัวเดียวบักเขือเออทุ่มตัวเดียวบ่ได้เด้อต้องเอาหลายตัวเด้อบักเขือเออ
ต้องเอาหลายตัวบ่ปู
เออให้เฉพาะบักเขือเออเขือเขือเขือ
เขียนเขียนเขียนอีก
ข้าคือละฮะเขียนท่านกับท่านเขียนว่าท่านกับเร็วเด้อเด้อ
ตัวเดียว
พอที่ให้บักเขือเออคงจักบ่ให้จักถูกข้าคือคือทอเราปืนผมอืม
รอเล่าปืน
มึงจักว่าให้ผู้ให้ตัวเดียวเด้อ
ครับปู
ให้นายขนมให้สิบสี่ตัวเดียว
หางเดียว
แต่ให้บักเสียอีกให้สิบเก้าตัวเดียว
ให้สิบเก้าตัวเดียว
เออให้สิบเก้าตัว อืม
ไม่ใช่
มีขนาดละสิบเก้าตัว
ครับปู
มีหลายคนเนาะ
ครับ
เพื่อนได้สิบสี่เจ้าของได้สิบเก้าอืมได้แค่นั้น อ๋อได้ยินเสียงเสียงกอกกอกจะได้กินแล้วบาดอืมคืออะไรยืมบาทอืม
ครับปู
ได้แค่นั้นแหละอย่าเบาร้ายใหญ่ห้างว่าไปร้ายมันได้ไปไงคือคืออายหลงมักงาเช้าขั้นเบาๆกับเบาได้หัวขั้นเบาตกหัวกับเบาได้อาบน้ำเนาะ
ครับ
อาบน้ำแล้วก็หางมบักหอยนำไปเด้องมบักหอยไปขายแล้วเด้อผู้ใดบ่มีเงินมือค้ำก็ได้เพราะได้กินข้าวแรง
อืม
งมบักหอยขายคุณจักบ่โลละจักบาทเด้อ
ตัวละจักบาทครับปู
สิบเก้าอืม
สิบเก้าบาท
คือเก่าล่ะ
ครับปู
ใครรู้ว่าให้ใช้ค่ายอีกอืม
ครับ แกงปู
แค่เหมือนเดิมมาจากไหนหือ
แกงอันที่ไฟมาอยู่ข้างล่างมีรางวัลบ่ล่ะปู
เอาอีกแล้วมันคือไพ่ดูแต่
แจงว่าปูเจ้า
บามาถือว่าเตือนเหมือนกันว่าเออมืออยู่เลยไพ่มามืออยู่นะ
มีอยู่ โอ้มีอยู่บ่ปู
แต่ว่าแพงแพง
แพงจ้ะปู
แม่นจ้ะ
แพงนะ
ครับ
คือเอาว่ายืมเขาขายแพงนะ
เดี๋ยวสิไปต่อจ้ะปู่
เดี๋ยวแม่ครู่สิจัดการดอกครับปู
อืมแพงก็คือรถยืมให้มันมือน่ะ
ครับปู
อืมเลขท้ายหูจักว่า
ครับผม
เฝ้าไปยึดเฝ้าไปยึด
ครับปู
เลขท้ายหูจักว่ามีตัวใดอีนังก็พอ
ตัวใดจ้ะปู่
หึ หูจักว่ามีแปด
มีแปด
จ้ามีแปด
มีแปด
ครับ
อืมท้ายได้หนึ่งท้ายได้หนึ่ง
ครับปู
จ้าปู่
มือเลขแปดตัวหน้าตัวใดยืมหูจักว่า
ตัวใดครับปู
หูจักว่า
บ่ฮู้จักครับ
ตัวหน้ามือตัวใดน่ะตัวท้ายมือแปด
ครับ
ตัวหน้ามือเก่า
ตัวหนามีเก่า
อืมไปยืมไปยืมแล้ว
ครับปู
อืมมือแค่นั้นละ
ครับ
เอาไปไปเขาถือขายหมดอืม
ครับปู
เอามือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมา
สาธุครับปู
เฮงเฮงรวยรวยๆนะลูกนะ
สาธุสาธุสาธุ
เอ่อสาธุสาธุ